หลายเด้อ อร่อยมาก Yeah, a lot. Very nice.
Bite bite chew chew before swallow. เพราะว่าลาวเป็นภูมิแพ้เนาะ เผ็ดบ่เผ็ดลาวก็สิมีขี้มูกย้อยอยู่ตลอดเวลา ถ้าแม่นไปกินข้างนอกก็เลือกมุมที่แขกบ่ไป ไทยบ่มา เลือกมุมที่เซฟโซนที่สุดจ้ะ
Perfect size dish for me, Mommy. It's okay.
มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียว อาหารจานเดียว แซ่บหลายเด้อ อร่อยมาก Yummy yummy yum yum.
หลายเด้อ อร่อยมาก Yeah. So delicious. A lot. A lot.
โอ้ย คำนี้หลายแฮง A lot, a lot
A lot, yeah, a lot, yeah.
โอ้ โอ้ be careful, Roger. Spicy or not? No. Three chili.
Perfect, perfect, perfect.
ยายมองก็บอกเพิ่นว่าก่อนสิผัดสะตอน่ะ ยายมองเอาสะตอไปลวกน้ำเดือดๆ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นเรียบร้อย พอเฮาสิผัด เฮาค่อยเอามาผัด แล้วก็หัวหอมนี่ยายมองสิใส่หลาย ยายมองมัก มันดับกลิ่นเนาะ แล้วสุดท้ายก่อนกิน ปิดไฟแล้วเรียบร้อยนี่ก็บีบบักนาวตามใจมักเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลาวกินช้าลงหลายแล้ว มาใหม่ๆ เอาใส่ปากกลืนลึดกลืนลึดเลยจ้ะ ลาวปรับโตได้หลายแฮง คนบ่เคยกินอาหารไทยเนาะ ลาวบ่ฮู้จักอาหารไทยอยู่พุ้น ลาวฮู้จักแต่อาหารจีน ลาวว่ามีบุฟเฟ่ต์อาหารจีน มาใหม่ๆ ทรวดทรงองค์เอวนี่ โอ้ย กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ สูงโปร่ง อยู่กับยายมอง 3 ปีกว่าผ่านไป อ้วนเตี้ย <laughs> พุงกางคือแตงโม แตงโม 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 รักไม่มีข้อแม้ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป